มันคุ้มไหมเนี่ยเสียไปคนละ 800 กว่าบาท มีเซตหมูกระทะมีบริการอาหารเช้าอีกเซอร์ไพรส์กว่าคือมีตู้เกมยุค 90 6,000 กว่าเกม ไม่พอมี PlayStation 5 อีกด้วย นี่มันเกินไปแล้วลูกพี่ แวะมาโพสสวยๆกับอ่างจากุชิวิวภูเขาในคลิปคือเขินจริงนะคะเนี่ย และยังจัดเต็มกับห้องสันทนาการกิจกรรมเพียบทุกคนมุมนี้ใครมาเกเชื่อว่าต้องถ่ายทุกคนเพราะว่ามันสวยมาก แล้วถ่ายเป็นร้อยรูปไม่เกินจริง เรื่องความมันไม่ต้องพูดถึงสไลเดอร์เขาจัดเต็ม 28 เมตรสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีห่วงยางแฟนซีที่เน้นความไม่เน้นขึ้นค่ะ แล้วใกล้ถ้ำเขาหลวง 30 นาทีเองไปเพชรบุรีบอกเลยต้องแวะเช็คอิน ซึ่งที่นี่คือ
blacktyga พูลวิลล่าแก่งกระจา
ที่วิวภูเขาล้อมรอบนี่แหละธรรมชาติบำบัดแล้วของจริงใหญ่กว่าในรูปเยอะมากเดี๋ยวเกดพาเข้าไปดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ
น
เข้ามาในบ้านจะเจอกับโซนรับรองหนึ่งที่ชั้นลอยด้านบนมีที่นอนนอนได้2ท่านแล้วใครสายเล่นเกมบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนค่ะ และทั้งสองฝั่งของห้องนะคะ จะติดกับห้องนอนโดม1และโดม2ที่ให้ feel ไปอีกแบบภายในห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยที่มาพร้อมอ่างจากุชิแบบนี้ใครไม่มี bath bomb ที่บ้านมีให้ซื้อด้วยนะ บอกแล้วมาแต่ตัวจริงๆและถ้าเกิดแก๊งไหนชอบทำอาหารเองเนี่ยห้องครัวเขามีอุปกรณ์ให้ครบเลย เดินเข้ามาอีกก็จะเจอกับห้องปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงมีทั้งโต๊ะพูลนะคะ แล้วห้องกว้างมากทำกิจกรรมได้เยอะแล้วคาราโอเกะคือเสียงกระหึ่มเต้นกันจนเหนื่อยจริงๆอะแล้วสุดคือมีบาร์น้ำอีกด้วยยาวๆไปเลยค่ะคืนนี้ ซึ่งภายในห้องนี้นะคะ จะมีห้องนอนที่ 3 อยู่ด้วยเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวและแต่ละห้องเขามีผ้าเช็ดตัวไดร์เป่าผมนะทุกคน ซึ่งที่นี่นอนได้สูงสุด 18 คนหารแล้วงบ 800 นิดๆต่อคนเอง ส่วนห้องสุดท้ายนะคะ ก็ต้องขึ้นบันไดมานะ ห้องเนี้ยเกตนอนเองเพราะว่าวิวดีมาก ก็คือคำว่าเพื่อนแท้ถ่ายรูปให้ก็คือเราสวยที่สุดค่ะ
เลิศเออเออ
แล้วห้องนี้เป็นห้องที่วิวสวยมาก มีห้องน้ำในตัวและนอนได้สูงสุด 4 ท่านนะคะ ส่วนเรื่องอาหารเช้าหรือเซตหมูกระทะ ถ้าเกิดใครไม่อยากทำอาหารเองก็สามารถสั่งกับที่พักได้นะ และยังมีขนมน้ำดื่มกาแฟเมนูอาหารและอื่นบริการมีราคาตามป้ายเลย เรียกได้ว่าสะดวกครบจบในที่เดียวจริงๆ เป็นทริปที่สนุกมาก แต่ทริปแก่งกระจานไม่ได้จบแค่นี้นะคะ ใครอยากรู้ว่าเกจะพาไปไหนอีกฝากกดติดตามด้วยนะ และถ้าใครจะมาตามเกนะคะ สามารถจองได้ผ่านที่นี่เลยค่ะ